คุณแม่เคยผ่าตัดเปลี่ยนหัวเข่ามาแล้วตอนนั้นข้างขวาใช่ไหม
ข้างขวาใช่ค่ะ ค่ะ
ข้างขวาตอนนั้น เจ็บแค่ไหนมันปวดยังไงทำไมถึงต้องไปผ่าเลย
เจ็บแค่ไหนเหรอเจ็บเดินไม่ได้เลยอะค่ะ เดินไม่ได้เลยอะค่ะ
และตอนนั้นคุณหมอก็แนะนำว่าให้ผ่า
ให้ผ่า
ตอนนั้นผ่าตัดอะไรครับจำได้ไหมฮะ
ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า
เปลี่ยนข้อเข่าเลยเพราะว่าข้อเข่าเสื่อม
ใช่ค่ะข้อเข่าเสื่อม
อืม แล้วคุณหมอ
แล้วเปลี่ยนไปได้ประมาณสัก5 ปี
ครับ
ข้างซ้ายเริ่มเป็นอีก ค่ะ
อ๋อตอนนั้นคุณหมอวินิจฉัยไหมครับว่ามันเสื่อมสองข้างหรือว่า
ไม่บอกค่ะ
อ๋อท่านให้ทำข้างขวาก่อน
ใช่ท่านบอกว่าข้างซ้ายยังดีอยู่
ตอนนั้น อืม
ก็ไม่ทำก็ทำข้างขวาไปก่อน
ทำข้างขวาไป
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
ประมาณ200,000นะคะ
เงียบ
<laughs>
ไม่อึ้งไม่ออก <laughs> 200,000
ค่ะ
พักฟื้นอยู่กี่เดือน
เดือนหนึ่งอะค่ะ
แล้วกว่าจะเดินได้คล่อง
กว่าจะเดินได้ก็หลายเดือนนะคะ
หลายเดือนเอาแบบประมาณถึงปีไหมฮะ
ถึงเพราะว่ามันเดินแล้วมันเจ็บอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนผ่าก็ทรมานมากเลย
ครับต้องเตรียมตัว
ใช่ต้องมันเจ็บอะค่ะ
แต่ยังไงก็ต้องทำแล้วตอนนั้น
ใช่มันเดินไม่ได้
อ่ะคราวนี้พอมาข้างซ้ายคุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าต้องผ่า
ค่ะ ไม่ผ่าค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะฮะก็ข้างขวาก็ผ่าแล้วก็ปกติกลับมาแข็งแรงดี
<laughs> กลัว <laughs> ปกติเดินได้แต่ก็ไม่100%หรอกค่ะ เพราะว่ามันดีคืนดีเขาก็เจ็บอีกเหมือนกันถ้าเดินเยอะ
ยังไงฮะมารู้จักบิมได้ยังไงครับ
ๆก็ดู อาจารย์เสรีกับคุณนั่นแหละ
ครับ
<laughs>
ใช่ผมไหมฮะแม่
ใช่
ใช่นะ
ใช่
มั่นใจเอาโอเคอ่ะ
มั่นใจ <laughs> แล้วลูกสาวก็เลยบอกเอ๊ะแม่ ลองไปซื้อมาทานดูไหม
<laughs> อืมในเมื่อไม่ตัดสินใจที่จะผ่าละ
เพื่อ ใช่
ตัดสินใจไม่ผ่าลองศึกษาสมุนไพรมาเยอะละ
อ่า ก็ลองมาทานนี่ดูสิ
อืม
ลูกสาวก็ขับรถมาซื้อไปให้ทาน
สี
สีชมพู
สีชมพูนะฮะแม่จำได้นะสีชมพูนะ
อืม แน่นอน
แน่นอนทานยังไงครับ
ก่อนนอน2 เม็ด สองแคปซูล
วันละสองแคปซูลเองเหรอ
ใช่
แล้วทานอยู่นานเท่าไหร่จน
นานเท่าไหร่นานเท่าไหร่ตอนทานแรกๆประมาณสัก2-3 วันเนี่ย ก็รู้สึกแล้วแหละว่าเอ๊ะ ไอ้เข่าที่มันตึงๆอยู่เนี่ย ปกติมันตึงมันจะยืดไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม มันจะแน่น
ใช่
อืม
เอ๊ะมันทำไมมันทำไมหย่อนหย่อน อ่า
คือพับได้
ใช่
ไม่แน่นหัวเข่า
หย่อนหย่อนใช่
อ่าฮะ
แล้วเวลาเดินเนี่ยปกติถ้าเรายังไม่ได้ทานยาเนี่ยเข่าจะตึงมากเลย
ครับ
ใช่แล้วเวลาเดินเนี่ยเราก็จะเดินแบบเหยียบเท้าไม่เต็มอะ
อืม
เดินขยิงขยิงแบบเดี้ยงเรียกว่าเดี้ยงไปข้างหนึ่งอ่ะ
ทิ้งน้ำหนักไม่ได้ เดี้ยงไปข้างหนึ่งเออแต่นี้รู้สึกดี
อืม นะ ใช่รู้สึกดีเอ๊ะมันหย่อนมันเดินไม่ตึงเหมือนก่อน
อืม
แล้วก็เดินได้ไกลขึ้น
คุยกับลูกหลานว่ายังไงไหมฮะลูกสาว
ก็บอกค่ะบอกเขาว่า
ลูกบอกถาม
เออแม่ดีขึ้นนะ
อืม
มันยืดน่ะบอกเขาว่าเข่ามันยืดมันไม่ตึงเหมือนก่อนนี้
อืม นี่ทำอะไรได้สมใจอยากเลยใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อืม
ขึ้นบันไดได้
กลับไปหาคุณหมออีกรอบไหม
อืม
ได้กลับไปหาคุณหมออีกรอบไหมฮะ
กับคุณหมอเหรอที่จะผ่าไม่ไปแล้วค่ะ
ที่ดูแลเรื่องหัวเข่า ก็เลยไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปเลย
อืมนึกว่าอยากจะให้ไปแล้วปรึกษาท่าน
<laughs> มันดีแล้วค่ะ
มันดีแล้วก็เลยไม่ไปเลย
ไม่ไปค่ะ
นะครับ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร 3 ตัวมากเกินไป คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ ตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า 2 แคปซูล ก่อนนอน 2 แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร 3 ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช 5 ชนิด คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อน ซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับ เพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป